ไปประเทศจีนแบบรัฐพิธี นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เราได้เห็นพญาละแวก นะครับได้เห็นเขมรนะครับที่หักหลังพี่ใหญ่อย่างจีนและงานนี้ยืนยันฟันธงฮะ จีนไม่เอาตระกูลฮุนไว้อย่างแน่นอนนี่คือจุดที่เดินพาดของฮุนเซนและเป็นจุดเริ่มต้น นะครับตัวแปรต้น ยุทธศาสตร์ของการอวสานของตระกูลฮุนเซนนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศก็มีประเด็นร้อนๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทยเกี่ยวข้องกับเรื่องของเขมรเป็นสำคัญ เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์ฮะทรัมป์ก็ขยายเวลาการรีดภาษีเม็กซิโกไปอีก 90 วันส่วนชาติอื่นๆลุ้นระทึกเส้นตาย 1 สิงหาคมใกล้เข้ามาทุกที ปรากฏว่าไทยโดนไป 19% นะครับโดนัลด์ทรัมป์ผ่อนปรนให้เม็กซิโกเป็น 90 วันนะขยายไปอีก หลังจากถูกขึ้นเพดานภาษีระดับสูงเปิดทางการเจรจาข้อตกลงทางการค้าอย่างครอบคลุมแต่คาดว่าการแถลงอัตราสูงสุด สุดท้ายนะจะสูงขึ้นกว่า ระดับเดิมกับประเทศอื่นนะครับเกือบทั้งหมดนะครับซึ่งก็หลายประเทศก็มีการประกาศใช้ในขณะที่ทรัมป์นะฮะไม่ไปประชุม G20 เบนเป้าหมายมาร่วมซัมมิตเอเชียแทน ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกายืนยันว่าจะเข้าร่วมประชุมซัมมิตหลักของบรรดาอาเซียนในเดือนตุลาคมนี้จากการเปิดเผยของอัมบาอิบราฮิม นะครับการเคลื่อนไหวที่มีขึ้นไม่กี่วันหลังจากที่ ผู้นำรายนี้บอกว่าไม่มีแผนจะเข้าร่วมประชุมซัมมิต ในแอฟริกาใต้แต่อย่างใด ล้ำสมัยนะครับ F-35 ปรากฏว่าของสหรัฐอเมริกาก็ร่วงนะครับโหม่งโลกในแคลิฟอร์เนีย เครื่องบิน F-35 ลำหนึ่งนะครับของสหรัฐอเมริกาทำการโหม่งโลกอีกแล้วนะครับในแคลิฟอร์เนีย ใกล้กับสถานีทหารอากาศเลอมัวนักบินดีดตัวออกมาได้อย่างปลอดภัยสาเหตุจากอุบัติเหตุครั้งนี้ ซึ่งเกิดขึ้นตอนเวลา 18:30 น.อยู่ในระหว่างการสอบสวน ญี่ปุ่นก็เจอ วันร้อนที่สุดเป็นในสถิติ 41 องศาเซลเซียสเกาหลีใต้กระสับกระส่ายนะครับหลับไม่ลงกลางคืนร้อนผิดปกติ 22 คืนติดต่อกัน สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าเจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ออกมาเตือนประชาชนระวัง อุณหภูมิสูงผิดปกติของฤดูร้อนนะครับจนป่วยเป็นโรคสโตรก หลังแดนอาทิอุทัยมีโอกาสเห็นวันที่ร้อนทุบสถิติ 41.2 องศาเซลเซียส ส่วนเกาหลีใต้เจอกลางคืนร้อนสุดติดต่อกัน 22 คืน ที่ไม่ต่ำกว่า 25 องศาเซลเซียส เลยทีเดียวนะครับในขณะที่ ไทยแถลงยินดีนะครับทรัมป์ลดภาษีเหลือ 19% เท่ากับเขมร ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกานะครับกำหนดเพดานสูงลิ่วกับคู่หูทางการค้าหลายชาติก่อนหน้าเส้นตายการเจรจาที่กำหนดไว้ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับรวมถึงแคนาดา 50% บราซิล 25% อินเดีย 20% ไต้หวันกับสวิตเซอร์แลนด์ 39% ขณะที่ไทยและเขมร ถูกขู่ไม่เจรจาการค้าหากไม่ยุติ ในการสู้รบได้รับการปรับลดเพดานหนี้นะครับเหลือ 19% ในขณะที่ฮุนมาเน็ตก็ขอบคุณทรัมป์นะครับช่วยยุติสงครามไทยเขมรอ้างเครดิตขอประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาลดภาษีของกัมพูชาเพิ่ม ฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชานะครับกล่าวว่าเขาเป็นคนร้องขอให้ทรัมป์นะครับปรับลดเพดานภาษีสินค้า นำเข้าของกัมพูชาระหว่างการพูดคุยทางโทรศัพท์กับผู้นำอเมริกันพร้อมกล่าวขอบคุณทรัมป์ต่อการสนับสนุนข้อตกลงหยุดยิงระหว่างไทยและก็ทางฝั่งกัมพูชา ในขณะที่เขมรเองก็ขอบคุณสหรัฐอเมริกา ลดเหลือ 19% ช่วย อุตสาหกรรมเสื้อผ้ารองเท้าเขมรไม่ถึงขั้นล่มสลาย รองนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาได้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวรอยเตอร์ว่าสหรัฐอเมริกาปรับลดภาษีตอบโต้ กัมพูชาเหลือ 19% เท่าไทยอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์เท่ากับช่วยให้อุตสาหกรรมเสื้อผ้าและรองเท้าของกัมพูชา ต้องล่มสลายและทำให้กัมพูชายังคงมีศักยภาพในการแข่งขันอื่นๆนะครับรองนายกรัฐมนตรีของ กัมพูชานะครับบอกว่าก่อนอื่นเลยผมต้องขอบคุณประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่กำหนดอัตราภาษีนะครับที่กัมพูชายังคงแข่งขันกับประเทศอื่นได้และขอบคุณทรัมป์ที่ดำเนินการแทรกแซงอย่างมีเกียรติ เพื่อนำสู่การเจรจาข้อตกลงหยุดยิงและก็สันติภาพ นะครับในขณะที่ สวิตเซอร์แลนด์ นะครับตอนนี้ก็ยืนยันนะฮะเรื่องกิฟเพน ยืนยันก็ยังคงจะขายให้ไทยต่อไปหลังจากมีข่าวลือ นะครับ ซึ่งปรากฏว่ามีเว็บไซต์หนึ่ง นะครับ Breaking Defense นะครับมาเรียอันเดอร์สเตอร์มาร์กนะครับรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของสวีเดนปฏิเสธ ข้อกล่าวหาที่ชัดเจนว่าจะอนุมัติสั่งซื้อของไทยหรือไม่โดยระบุว่ารัฐบาลกำลังดำเนินการติดตามสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมรอย่างใกล้ชิดนะครับไม่ได้มีการปฏิเสธการขายแต่อย่างใด ผู้อำนวยการ NASA รอสคอสมอสนะครับหารือครั้งแรกในรอบ 7 ปีนะครับถกความร่วมมือด้านดวงจันทร์แล้วก็ ISS รักษาการผู้อำนวยการบริหารและการบินองค์การอวกาศของสหรัฐอเมริกาหรือ NASA ได้พบปะหารือกับ ผู้อำนวยการองค์การอวกาศรัสเซียครั้งแรกในรอบ 7 ปีที่รัฐฟลอริดาของสหรัฐอเมริกาโดยสองฝ่ายได้พูดคุยเกี่ยวกับความร่วมมือ สำรวจดวงจันทร์และคงสถานะใช้งานสถานีอวกาศนานาชาตินะครับต่อไปอีกระยะหนึ่ง ในขณะที่กระทรวงแรงงานของแดนปาดิบนะครับเสนอขึ้น ค่าแรงขั้นต่ำ 1,118 เยน ต่อชั่วโมง กระทรวงแรงงานที่ญี่ปุ่นเสนอขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอีก 6% สำหรับปีงบประมาณปัจจุบันซึ่งถือว่าเป็นการปรับเพิ่มมากที่สุดตั้งแต่ปี 2002 เป็นต้นมา ตามรายงานของสำนักข่าวเกียวโต สำนักข่าวเกียวโตนะครับรายงานโดยอ้างอิงแหล่งข่าวระบุว่าการเสนอขึ้นราคา ค่าแรงงานขั้นต่ำราวประมาณ 1,118 เยนต่อชั่วโมง 243 บาท ถือว่ามากกว่าปีที่แล้วซึ่งญี่ปุ่นมีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 5% และถือว่ามากที่สุดตั้งแต่มีการใช้ระบบเช่นนี้เป็นต้นมานะครับ ในขณะที่กัมพูชาก็เสนอชื่อทรัมป์นะครับชิง รางวัลโนเบลสันติภาพ กัมพูชาเสนอชื่อโดนัลด์ทรัมป์นะครับสำหรับรางวัลโนเบลสันติภาพจากการเปิดเผยของรองนายกรัฐมนตรีของเขมรการเคลื่อนไหวที่มีขึ้นหลังจากที่ผู้นำเขมรแทรกแซง การเคลื่อนไหวซึ่งมีขึ้นหลังจากที่ผู้นำสหรัฐอเมริกาเข้าแทรกแซงโดยตรง หยุด ความขัดแย้งกับชายแดนเมื่อเร็วๆนี้ระหว่างกัมพูชากับประเทศไทย
ว่า ไทยอาจจะไม่ใช่ยูเครน2แต่กัมพูชากำลังจะกลายเป็นยูเครน2เพราะผมเชื่ออย่างมั่นคงเลยนะครับท่านผู้ชมว่า จีนต้องเอาคืนกัมพูชาอย่างแน่นอนที่สุด นะฮะเหมือนกับคำพูดนายหวังอี้ที่พูดออกไป ท่านผู้ชมครับเชื่อผมนะครับคนที่เจ็บช้ำน้ำใจที่สุดในวันนี้ นอกจากคนไทยแล้วและประเทศไทยก็คือประเทศจีน เพราะประเทศจีนช่วยกัมพูชาทุกเรื่อง วางโครงสร้างพื้นฐานให้สนามบินที่พนมเปญจีนก็เป็นคนสร้างให้ กำลังจะสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางคมนาคม กำลังจะให้เงินให้ทองไปสร้างคลองฟูนันเตโช ที่จะอ้อมผ่านเวียดนามโดยไม่ต้องส่งออกผ่านเวียดนามท่าเรือเวียดนามออกสู่ทะเล ท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยนายฮุนเซนทำงานเพื่อเอาตัวรอด แต่อย่างที่เฮนรี่คิสซินเจอร์ได้พูดเอาไว้นานแล้วว่าเป็นเพื่อนอเมริกา อันตรายมากเป็นมิตรอเมริกาอาจจะตายก็ได้ เพราะอเมริกามีประวัติศาสตร์อันโชกโชนที่พิสูจน์ได้ ในรอบ50ปี80ปีที่ผ่านมาว่าเป็นคนที่พร้อมจะทิ้งทุกคนได้ทุกเมื่อ เหมือนกับอเมริกาเคยทิ้งประเทศไทยในสงครามในเวียดนาม หลังจากที่มาใช้ อู่ตะเภา เพื่อเป็นฐานบินเพื่อส่งเครื่องบิน B-52 ไปทิ้งระเบิดที่เวียดนาม จนกระทั่ง อเมริกาพ่ายแพ้สงครามในเวียดนาม วิ่งหางจุกตูดออกจาก ประเทศเวียดนามเวียดนามก็เลยล้างแค้นประเทศไทย ด้วยการส่งกองพลรถถังลงมาหลายกองพล มาประชิดชายแดนไทย ผ่านทางเขมร จะบุกเข้ายึดประเทศไทย มิรอมิรออยู่แล้วประเทศไทยในขณะนั้น จำเป็นต้องส่งพลเอกชวลิตยงใจยุทธและผู้ใหญ่หลายคนไปพบกับเติ้งเสี่ยวผิงเพื่อไปขอความช่วยเหลือ เติ้งเสี่ยวผิงก็เลยเปิดสงครามสั่งสอน เวียดนาม ที่มณฑลกวางซีซึ่งเป็นมณฑลที่มีพรมแดนติดกับเวียดนาม ยิงปืนใหญ่เข้าไปและระดมกำลังทหาร นับแสนคนที่พร้อมที่จะบุกเวียดนามทำให้เวียดนามต้องเรียกกองพลรถถังนั้นกลับออกจากชายแดน ระหว่างเขมรกับไทยนั้นไปที่พรมแดนระหว่างเวียดนามกับ จีน นี่คือบทบาทที่จีนช่วยประเทศไทยมา ในขณะนั้นเนี่ย ตอนที่เวียดนามส่งรถถังมานั้นประเทศไทยขอความช่วยเหลือไปที่อเมริกาอเมริกาบอกว่า ออกจากเวียดนามแล้วไม่มีอำนาจไม่สามารถจะมาช่วยเหลือไทยได้นี่คืออเมริกา บทมันจะทิ้งมันก็ทิ้งเลย แล้วเรื่องที่แบบเกิดขึ้นแบบนี้เกิดขึ้นมาทั่วโลกทุกที่อเมริกาที่เข้าไปแล้วให้คำมั่นสัญญา ล่าสุดที่ทุเรศทุรังแล้วฟังแล้วหัวเราะไม่ออกร้องไห้ก็ไม่ได้ นายมาโกสจูเนียร์ประธานาธิบดี ของฟิลิปปินส์ ที่อนุญาตให้ฟิลิปปินส์ ให้อเมริกาตั้งฐานทัพได้ถึง9แห่ง กำลังโดนภาษีนายทรัมป์ 20% บินไปที่ทำเนียบขาวอย่างโอหังมะมังกาคิดว่าอเมริกาต้องเอาใจฟิลิปปินส์เพราะว่าอุตส่าห์ ยกประเทศกูทั้งประเทศให้มึง เพื่อเอามาคานและปิดล้อมจีน นายทรัมป์ก็ตอบแทนด้วยการที่อนุญาตให้ตั้งฐานทัพอเมริกาอยู่ในฟิลิปปินส์ด้วยการลดภาษีให้ฟิลิปปินส์ จาก 20% เหลือ 19% คือแม่งลด 1% นี่คือสันดานอเมริกา นายชอนโอนีลเนี่ยได้พูดจาก้าวร้าวทำตัวเป็นเจ้าของประเทศไทย เดี๋ยวผมจะตอบโต้นายชอนโอนีล ตามหลักฐานข้อเท็จจริง
ในเชิงปรากฏการณ์ฮะตอนนี้ก็ต้องยอมรับ นะครับว่าการรีดภาษีของทรัมป์นะครับกำลังเป็นประเด็นสำคัญฮะบางประเทศก็โดน 25% นะครับส่วนบราซิลก็อยู่ระหว่างการเจรจาขยายไป 90 วันนะครับหลังจากบราซิลลุกคือจะสู้กับทางฝั่งสหรัฐอเมริกา ส่วนอาเซียน นะครับทรัมป์เลิกประชุม G20 นะครับหันมาประชุมอาเซียนแทนนะครับหวังว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสสำคัญนะ ที่สหรัฐอเมริกา นะครับจะเข้าทำการแทรกแซงเอเชียนะครับแน่นอนนะ จีนจะไม่ยอมเรื่องนี้ ชัวร์ 100% สิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานะครับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับของจีนก็เคยพูดชัดเจนนะโดยโฆษกหวังอี้เนี่ยก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ก็ยืนยันนะบอกว่า จีนจะ ต่อกรและเล่นงานอย่างรุนแรงกับประเทศที่ไปเข้าร่วมกับทางฝั่งสหรัฐอเมริกา ประเทศไหนเข้าร่วมกับสหรัฐอเมริกาแล้วปรากฏว่ามาต่อต้านจีน นะครับจีนจะทำการตอบโต้อย่างหนัก นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราเห็นตอนนี้ นะครับก็คือสหรัฐอเมริกาสุดท้ายก็ ขึ้นภาษีจากเดิมนะครับของไทย 36% ลดลงมาเหลือ 19% เขมรก็ลดลงมาเท่ากัน นะครับนักวิเคราะห์จำนวนมากวิเคราะห์ว่าเนี่ยตอนนี้สหรัฐอเมริกากำลังเข้าข้างเขมร ซึ่งผมเรียนว่าสหรัฐไม่เข้าข้างหรอก เพราะสหรัฐรู้ดี ว่าเขมรเป็นอย่างไรนะครับเหมือนลิโป้ไอ้ลูกสามพอ แต่ประเด็นที่น่ากลัวก็คือว่าพอไม่ขึ้นภาษีขึ้นภาษีเท่ากับไทยทรัมป์แสดงความเป็นกลางถึงแม้ว่าเขมรพยายามจะไปอีอ๋อทำทุกอย่าง เอาอกเอาใจจะให้รางวัลโนเบล กับทรัมป์หวังว่าทรัมป์จะหันมาสนับสนุนนะฮะเป็นยูเครน2ถีบตัวออกจากจีน สิ่งที่ตามมาตอนนี้นะครับจีนเงียบกริบ และผมเรียนมาตลอดนะ ตระกูลฮุนเซนเนี่ยตระกูลฮุนเนี่ย โดนดีแน่ จีนไม่ยอมแน่ นะครับเพราะ ไปทรยศต่อจีนเพราะไปเนรคุณต่อจีน จีนให้การสนับสนุนเขมรมาโดยตลอดตระกูลฮุนได้รับการสนับสนุนจาก จีน แต่ปรากฏว่าวันนี้ ฮุนเซน ไปทรยศจีนไปเนรคุณจีน นะครับแน่นอนฮะ ทางประธานาธิบดีสีจิ้นผิงคงไม่พอใจแน่ นะครับผมเรียนย้ำนะ การที่เขมรกำลังเอาอกเอาใจเลียทุกอย่าง สหรัฐอเมริกาในตอนนี้สหรัฐอเมริกา เขายืนเป็นกลาง นะครับแต่เขาก็เอาเขมรมาแต่เขาไม่เชื่อใจเขมรหรอก นะครับในขณะเดียวกัน จีนนั่นแหละตอนนี้นิ่งเงียบ เหมือนพญาเสือรอเวลา ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างไทย กับจีนมีอย่างต่อเนื่องยาวนานฮะ สมเด็จพระเทพก็จะเสด็จพระดำเนินไปจีนในเร็ววันนี้เพื่อไปดูโรงงานผลิตโดรนของ DJI ในขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระดำเนินในช่วงเดือนพฤศจิกายน ไปประเทศจีนแบบรัฐพิธี นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เราได้เห็นพญาละแวก นะครับได้เห็นเขมรนะครับที่หักหลังพี่ใหญ่อย่างจีนและงานนี้ยืนยันฟันธงฮะ จีนไม่เอาตระกูลฮุนไว้อย่างแน่นอนนี่คือจุดที่เดินพลาดของฮุนเซนและเป็นจุดเริ่มต้น นะครับตัวแปรต้น ยุทธศาสตร์ของการอวสานของตระกูลฮุนเซนนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ